ปีบอกว่าน้องปอมปีไหว้คุณกราบเท้าคุณแม่ทุกวันเลยเหรอครับ นั่นเรียกว่าทำความดีรู้ไหมครับ ได้ขึ้นสวรรค์นะครับ
แต่ว่า แต่ถ้าบอมไปทำความดีในนรกอะครับคุณนก
ทำความดีในนรกเหรอ ก็แสดงว่าก็จะได้ลดโทษใช่ไหมครับ โทษที่ตกนรกก็อาจจะได้ลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ถ้ามันลดลงไปเรื่อยๆก็ได้ขึ้นสวรรค์หรอครับ
ถ้าทำความดีจนถึงสุดๆก็ได้ขึ้นสวรรค์เข้าใจไหมครับ
แต่ชื่อบอมบียาวกว่าเพื่อนนี่
อะไรนะลูก
ชื่อบอมบียาวกว่าเพื่อน
ชื่อปอมปียาวกว่าเพื่อนหมายความว่ายังไง ชื่อในไหนลูก ในบัญชีไหนครับ
ถ้าบอมบีอยู่ในบัญชีหนังหมาครับ
โอ้ ถ้าเยอะเหรอลูก
มันเยอะมากเลยชื่อของบอม
เยอะมากเลยเหรอลูก ทำไมปอมปีทำไม่ดีต้องเยอะขนาดนั้นล่ะครับ แล้วรู้ว่าทำไม่ดีจะมีชื่อในบัญชีหนังหมาแล้วปอมปีทำทำไมล่ะลูก
ไม่ใช่ครับชื่อของบอมบีเยอะมาก
แล้วทำไมถึงเยอะล่ะครับ ลูกทำไม่ดีในห้องเยอะมากเลยเหรอลูก
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ไม่ใช่
แล้วลูกพูดทำไมว่าชื่อลูกยาวมากเลยอะครับ หมายความว่าไงอะปอมปี
หมายความว่าชื่อของบอมบียาวกว่าเพื่อนนี่
ก็แสดงว่าทำไม่ดีเยอะเลยใช่ไหมลูก ลูกต้องหยุดแล้วนะครับ เข้าใจไหม อะไรที่ไม่ดีลูกก็ต้องไม่ทำเข้าใจไหมครับ
แต่ว่า พ่อตั้มอ่ะ แล้ววันนั้นอ่ะแม่ดีใจแล้วแม่ก็ร้องเพราะว่ามาไปกราบเท้าแม่
โอ้ดีมากๆเลยครับ อย่างนั้นนะมีชื่อในบัญชีแผ่นทองคำเข้าใจไหมครับ กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย เรียกว่าทำความดีสุดๆนะครับ
ตอนดึกๆกับตอนเช้าด้วย
ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวคุณต้องถามคุณพ่อคุณแม่ลูกพูดจริงไหม
ครับ
ถ้าพูดไม่จริงก็เรียกว่าโกหกเข้าใจไหมครับ
ครับโกหกแล้วก็ไปขอชื่อในเทวดาเหรอครับ
ดีมากครับ ชื่อก็จะไปอยู่ในบัญชีแผ่นหนังหมาอีกสิลูก
แต่ว่าปีเห็นเทวดาแล้ว
จริงเหรอครับ โอ้แสดงทำความดีได้เห็นเทวดา
แต่ พี่ตามีได้ไปวัดนิคมด้วย
อ๋อใช่เลยครับ